เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ ผมผอ.ปั๋นนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่โฮงฮอมผญานะครับ ในชุมชนป่าลวก ตำบลนางแลนะครับ อยู่ใกล้ๆบริเวณจากบ้านดู่นี่เองนะครับ แล้วก็วันนี้เรามา ทำการนวดนะครับบำบัดแบบล้านนาโบราณนะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างก็อย่างเช่น ย่ำขาง การนอนแช่สมุนไพรนะครับ ตอกเส้นนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆการนวดบำบัดที่เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็ดูซิว่าหลังจากที่เราได้ลองแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างป่ะเราไปข้างในกันครับ ประวัติความเป็นมาหรือว่าภูมิปัญญาจากการ นวดแบบล้านนาโบราณเนี่ยสืบทอดมาจากไหนครับผม
ครับ อ่านวดแบบล้านนาเนี่ยก็สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว คือแต่ก่อนก็อาจจะยังไม่มีโรงพยาบาลเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยก็เป็นเราเรียกว่าหมอเมือง
หมอเมืองครับ
หมอเมืองล้านนาเนี่ยคนคนเหนือเนี่ยเนาะเขาก็จะเหมือนกับว่าเอ่อทำเป็นเนี่ยอย่างของเราเนี่ยก็เป็นโฮงฮอมผญาโฮงยาหมอเมืองล้านนา
ครับ อืม
ก็แทนที่จะไปโรงพยาบาลก็เราก็มีการ ชาวบ้านก็มีใช้ศาสตร์ต่างๆภูมิปัญญาชาวบ้านมีนวดตอกเส้น ย่ำขางย่างยา นะฮะของเรามีอบสุ่มไก่
โอ้สุ่มไก่
ก็มีก็การใช้สมุนไพรร่วมด้วยมีแช่เท้าพอกเข่ามีหลายตัวฮะที่ที่จะเป็นภูมิปัญญาที่
ครับ
จะ ต้องการที่จะสืบทอดและรักษาไว้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่มาของโฮงฮอมผญา
จึง โอ้พยา
หลังๆนี่ก็เริ่มมีการเรียนรู้มี คนข้างนอกเข้ามา มีองค์กรมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุนมาช่วยเหลือมีทททมีหน่วยงานภาครัฐมี มหาลัยต่างๆที่อยู่แถวนี้เนาะก็เข้ามาเรียนรู้นะฮะแล้วก็มีการหาเหมือนกับ สนับสนุน
ครับ
ให้ทุนอะไรบ้างก็ขยับขยายขึ้นมานะฮะแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวด้วยนะฮะก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาแล้วก็มีการโปรโมทตามสื่อต่างๆก็ทีนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยช่วงนี้สักพักหนึ่งก็ต่างชาติก็อาจจะเริ่มขึ้นมาเพราะว่า
ใช่
หลังจากโควิดก่อนโควิดนี่ชาวต่างชาติจะเยอะ
เยอะ
พอช่วงโควิดเนี่ยก็จะเป็นคนไทยคนกรุงเทพ
ถ้า เราเจาะลงไปถึงการวิธีการนวดเฉพาะแบบนี้ของล้านนาเราเนี่ยครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันมีข้อดีอย่างไรบ้างครับ
ศาสตร์ที่ที่ตกทอดมาที่ที่เราเรียนรู้กันในโฮงฮอมผญาเนี่ยหลักๆอย่างเช่นตอกเส้น
ครับ
ตอกเส้นที่ใช้ไม้ตอกเนาะ
ครับ
นะเดี๋ยวจะมีสาธิตให้ดู
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันครับ
จะมีสาธิตให้ดูก็ มันก็คือการนวดอย่างหนึ่งอะแต่ว่าแทนที่เขาจะใช้มือ
ครับ
เขาก็ใช้ไม้แทน
ครับ
ใช้ไม้ตอกเส้นแทนอย่างเงี้ยฮะการตอกลงไปเนี่ยมันเกิดเสียงเสียงเนาะ คลื่นเสียง
ครับ ขึ้นเสียง
คลื่นเสียงที่เข้าไปเนี่ยแล้วมันส่ง
ส่งต่อไปถึง
ส่ง ส่งต่อแผ่ไป
ใช่
สั่นสะเทือนไปไปยังกล้ามเนื้อด้านล่าง
ไปยังจุด ชั้นใน
กล้ามเนื้อชั้นในแล้วก็ไปถึงเส้นประสาทเส้นเอ็นแล้วก็ถึงกระดูกเลยนะบางทีเพราะฉะนั้นมันจะลึกกว่าการใช้มือนวดตัวไฮไลท์ของเราอยู่ที่การย่ำขางที่ใช้ไฟ
ครับ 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 โอ้
ใช้ใช้ขางเดี๋ยวจะลองดูว่าขางเป็นยังไงนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะใช้ ใช้ไฟนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูนะเดี๋ยวไปดูแล้วว่าจะใช้ไฟจริง
อืม ครับ
<laughs> วันนี้ต้องมีมีการทดลองเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
ว่ามันดีอย่างไร อ่าฮะครับ
ครับ แล้วก็สำหรับเรื่อง ศาสตร์ของการนวดแบบล้านนาเนี่ยครับ ถ้าตัวพระอาจารย์เองเนี่ยมองว่าเราสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจ เราเริ่มจากในชุมชนก่อนก็ได้ครับว่าในด้านไหนได้บ้างครับ
ชุมชนใช่ฮะ
อย่างเช่น
ก็ ใช่ฮะก็
การท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวก็เกิดขึ้นในชุมชนเพราะว่าหลังจากที่เราเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยตอนแรกก็เฉพาะคนในชุมชนก่อนเราก็ให้โอกาสให้กับคนในชุมชนโดยเฉพาะตอนนี้เด็กเด็กที่เป็นหมอนวดเราเนี่ยเป็นเป็นเด็กเด็กชาวเขา
ครับ เด็กชาวเขา
เป็นเด็กชาวเขาตู้เมท่านก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่เอามาบวชเป็นเนนนะเป็นเนนบวชเรียนแล้วก็พอศึกมาก็
ครับ ครับ
ก็เป็นหมอนวดกันก็เป็นการสร้างอาชีพให้เด็กๆแล้วก็
มันก็ไม่ใช่เป็นการสร้างอาชีพ
แล้วก็อยู่ที่นี่แหละเด็กๆเราก็อยู่ก็เหมือนเหมือนลูกเหมือนลูก
เหมือนลูกเหมือนหลานเนาะอ่า
เหมือนลูกเหมือนหลานที่นี่แล้วก็ เริ่มมีคนจากชุมชนทั้งใกล้และไกลอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยด้านนู้นก็จะมีอาคารที่กำลังก่อสร้างเนาะก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้
อืม อืม
เป็นห้องเรียนเป็นห้องเรียนแล้วก็
อืม ครับ
ที่บอกว่าส่งเสริมเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมี ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวิถีพุทธนางแลที่
วิถีพุทธนางแล
มีกลุ่มชาวบ้านเป็นกลุ่มส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ที่ที่ที่เป็นเกษตรกรด้วยปลูกสับปะรดด้วย
อ่าค่ะใช่ใช่ดังถูกเลยครับ
นางแลเราเนี่ยเนาะสับปะรดนางแลแล้วก็เอาสับปะรดเนี่ยมาแปรรูปเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่
พอดีครับ
ส่งเสริมเข้ามา
ถ้าผู้ชมทางบ้านแบบสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ในเชียงรายเองหรือว่าทั่วประเทศอย่างเงี้ย
ฮะ
ต้องมีช่องทางต้องโทรมาจองคิวก่อนไหมครับหรือว่าสามารถแบบ
อ๋อก็
walk in เดินเข้ามาได้เลย
walk walk in walk in ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นบางช่วงก็อย่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยจะจะคนเยอะหน่อย
ครับ
ก็อาจจะแนะนำให้โทรมาก่อนโดยเฉพาะช่วง
ได้
high season ช่วงเดือนธันวาอย่างเงี้ย มกราอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาวนักท่องเที่ยวคนกรุงเทพอ่าอ่านักท่องเที่ยวจะมาเยอะอันนี้ก็ต้องโทรมาจองนิดนึงนะฮะแล้วก็
หน้าหนาวเนาะครับ
เบอร์ก็ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สาม หก ศูนย์ สี่ ห้าครับโทรมาหาตู้ภูได้เลยเนาะอันนี้ตู้ภูนะฮะ
ได้ครับ นี่เบอร์ตรงเบอร์ตรงเลย
เบอร์ตรงตู้ภูเลยเนาะก็ สอบถามแล้วก็ดูอาการว่า เจ็บตรงไหนเนาะจะได้แนะนำได้แนะนำเบื้องต้นได้ด้วยเนาะ
แนะนำได้ครับ
แล้วก็จะมีเพจด้วยนะฮะเพจ
เพจได้เป็น
ก็คือเพจโฮงฮอมผญา
ห้องธรรมยา เลย
search Google ได้เลยนะฮะโฮงฮอมผญาโฮงยาหมอเมืองล้านนานะฮะหรือว่าโฮงฮอมผญาเฉยๆก็ได้ขึ้นเป็นโลโก้โลโก้กลมๆสีเหลืองเนาะโฮงโฮงฮอมผญา
ครับ โอเคแต่ว่า ครับครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์มากๆเลยครับเดี๋ยวเราจะได้
ทดลอง
ทดลอง ทั้งตอกเส้น
เส้น
ย่ำขาง
ได้เลย
ได้ได้ครับได้ครับ
ยินดีเนาะสาธุสาธุ
ได้ครับได้ครับครับขอบคุณมากครับ
เจริญพรเนาะ
นี่ครับก็ เดี๋ยวผมจะได้ ลอง สิ่งใหม่ๆนะครับที่ผมตื่นเต้นมากเลยตอนนี้นะครับคือการย่ำขางนะครับก็คือจะมีแบบเหมือนการใช้น้ำมันร้อนเนี่ยนะครับแต่เราจะได้แบบเห็นวิธีการ ก็คือน่าจะเป็นความร้อนแล้วก็ไฟนะครับเราก็ดูว่าก่อนและหลังนวดเราเนี่ย ผมตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องช่วงช่วงตรงขาตรงน่องมากนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูว่า หลังจากที่เราได้นวดแล้วได้ย่ำขางแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับวันนี้หลังจากที่ผมได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการนวดนะครับแบบ ล้านนาโบราณนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตอกเส้นนะครับแล้วก็ย่ำขางสำหรับภูมิปัญญาชาวบ้านการตอกเส้นที่ที่ที่ผมได้รับนะครับก็จะเหมือนการ shock wave นะครับก็คือเป็นเหมือน อ่าเหมือนความรู้สึกเราเหมือนเราเห็นเครื่องเจาะถนนนะครับเราตึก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 อย่างเงี้ยก็ตามเส้นตามตามอาการที่เราปวดนะครับสำหรับผมก็อยากให้ สิ่งนี้สืบทอดกันต่อไปอนุรักษ์กันต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการแบบสร้างภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็เอาภูมิปัญญาเหล่านี้ มาสร้างรายได้ให้แก่ ครัวเรือนเราเองได้แก่ชุมชนนะครับวันนี้สำหรับผมก็ ขอขอบคุณประสบการณ์ดีๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยก็จะพาไปที่อื่นกันอีกนะครับขอบคุณครับ